สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กราบเรียนท่านประธานนะคะท่านผู้มีเกียรติและรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับค่ะสู่งานนี้เลยค่ะแถลงข่าวการจัดงานคนไทยขอมือหน่อย
ครับ การดำเนินการจัดงานครั้งนี้นะครับ เกิดจากความร่วมมือของหลายส่วนงานด้วยกัน อันได้แก่มูลนิธิเพื่อคนไทยและกลุ่มภาคีเครือข่ายของมหามวลมิตรการพัฒนาประเทศไทย
ครับทางสสนะครับได้มีโอกาสได้มาร่วมในการ จัดงานเรื่องคนไทยขอมือหน่อยวันที่2 ถึง 3 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับโดยที่เราร่วมกันในการประสานเครือข่ายองค์กรที่ทำงานในสังคมหลายร้อยองค์กรนะครับ
ฟาร์มสุขได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เพราะว่า ในงานคนไทยขอมือหน่อยเราจะไปออกบูธร่วมกับกิจการเพื่อสังคมอื่นๆครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนคนที่อยากจะทำงานเพื่อสังคมเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะคะ แล้วก็ช่วยมาเป็นอาสาสมัครหรือว่ามาร่วมงาน
มาร่วมคิดมาร่วมออกแบบแล้วก็สนับสนุนให้เกิดการจัดงานครั้งนี้ขึ้น
คนที่อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเราช่วยอะไรสังคมได้บ้าง ขอแค่คิดตรงนั้นดีแล้วครับ แล้วลองหาดูว่าเราเหมาะกับการช่วยเหลืออะไร
แล้วเราจะมีพื้นที่ให้กับคนไทยหลาย ๆ คนเลยที่อยากจะทำความดีแต่ไม่รู้จะทำความดีที่ไหนนะคะ เจอกันวันที่
ไม่ผมจำวันที่ไม่ได้นะครับ
2-3 มีนาคมนะคะ
พบกันที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์
ในงานนี้เราจะมีกิจกรรมบันเทิงจำนวนมากมีดารานักร้องศิลปินที่ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นอาสาสมัครเพื่อสังคม
ขอให้มางานนี้ครับมาแบบที่เขาบอกว่าไม่มีไอเดียอะไรเลยก็ได้แล้วก็คุณอาจจะรู้ว่าคุณช่วยได้มากกว่าที่คุณเคยช่วยก็ได้
ตราบใดที่คุณเห็นว่าสังคมต้องการความช่วยเหลือ คุณควรยื่นมือไปช่วยครับ
คนไทยขอมือหน่อย